ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟฉาย Manker นะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น MC สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ เป็นไฟฉายเลนส์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาทำใหม่นะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าตัวเล็กแต่แสงพุ่งเกินไปนะครับ ไม่มี spill ข้าง ไม่มี spot มีแต่ spill ไม่เออไม่ ไม่ มีแต่ spot ไม่มี spill นะครับ spot ก็คือแสงกลมตรงกลาง spill ก็คือแสงออกข้างๆนะครับ มันพุ่งเกินไป ใช้งานมาแล้ว ไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาส่งมาเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ ลูกค้าอยากได้กว้างๆก็จัดให้นะครับ ก็ใส่หลอดเป็นเอ่อ เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบจุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็นแสงกว้างแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ นี่นะ อ่ะ ปิดไฟซับหน้ากล้องนะครับ อ่ะ ลองดู อันนี้ไฟโหมดต่ำสุดนะครับ ตัวนี้กว้างแน่นอน นี่นะครับ นะ ตัวนี้ติดกว้างแน่นอนนะ ดูจาก ดูจากสปอตกลางแสงนะครับ เวลาแสงที่มันรีดออกมา มันจะฟุ้งออกนะครับ ไม่ยิงเป็นลำแสงนะครับ ไม่ยิงเป็นลำแสงนะ แล้วก็ระยะแสงที่เคยพุ่งๆอยู่นะครับ มันก็ถูกลดลงไปด้วยเช่นกันนะครับ จากพุ่ง เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าสเปคของเดิมเนี่ยมันพุ่ง พุ่งกี่ร้อยเมตรนะครับ จากที่แรกที่ลองวัดดูเนี่ย เอ่อ ระยะ สี่ร้อย เมตรนี้ก็เห็นผลอยู่นะครับ แต่ของใหม่เนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับ ระยะการพุ่งของแสงลดลงแน่นอนนะ มันจะแสงมันจะออกติดกว้างเยอะนะครับ กว้างบานนะ นี่นะครับ ติดกว้างนะ ดูสปอตกลางแสงลำแสงนะครับ ที่ตัวไฟฉายนะ แสงมันจะออกกว้างเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะ drop แสงด้วยหรือเปล่านะครับ ต้องกดเทอร์โบขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับ ก็ เอ่อส่วนใหญ่แล้วคนเล่นไฟฉายจะชอบเล่นหน้าหนาวนะ แต่ต้องเป็นไฟฉายแสงพุ่งนะครับมันจะส่องทะลุหมอก เห็นแสงเป็นลำอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้า พวกไฟฉายแสงกว้างนะครับ มัน มันจะออกข้างเยอะไม่ยิงเป็นสปอตนะครับ มันจะออกเป็นสปิลข้างๆซะเยอะเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับไฟฉายตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายนะครับ โอเคนะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับช่างยินดีให้บริการนะ ก็หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า นะครับช่างมิ้นนะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับสวัสดีครับ